สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้อยู่ที่ตลาดนาเกลือเด้อพี่น้องจ๋าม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 าพี่น้องนี่ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องจ๋านี่คอยจะให้เจ้าเบิ่งกุ้งนะจ๊ะ มาได้จ้าพี่น้องโอ้ยคิดฮอดพี่น้องสู่ทุกคนได้จ้ามากินนำกันนานๆมาทีมากินตั้งแต่เช้าเลยจ้า เนาะมาปิกนิกกันแต่เช้าเลยมาโอเคเอสมากระลึกค่ะ แล้วก็เขาจะมีน้ำจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องจ๋านะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบเลิศๆพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะเปิดน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อ พี่น้องได้ที่นั่งแล้วดูสิ เยอะมากเลยนะเดี๋ยวเรามาแกะกันให้ดูนะพี่น้องจ๋า ว่าเรามีอะไรกินบ้างนะวันนี้นะโอ้ยขอแนมไปเห็นพวกหมูเจ้าหน้าข่อยขึ้นมือแท้พี่น้องจ๋า นั่งตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ ยับกล่องก็น่าจังหน่อย พี่น้องเทคสองมาเด้อ นี่ได้แล้วพี่น้องจ๋าเรามาเปิดดูว่าเรามีอะไรกินกันบ้างนะ แต่ อันแรกเขาใช้โฟมเยอะมากไม่แนะนำให้ใช้โฟมนะจ๊ะเด้อ ปลาหมึกพี่น้องจ๋า ปลาหมึกนะให้นางงามนางงามชอบปลาหมึกพี่น้องจ๋า ทั้งหมดนี้ร้อยสี่สิบบาทรวมกับอันนั้นด้วยนะ ค่าค่านั้นนะพี่น้องต้องเตรียมเงินมาเยอะๆหน่อย อุ้ยกุ้งแม่น้ำทอดพี่น้องจ๋านี่ เบลเลอร์เบเทอร์เลยเห็นไหมจ๊ะ อ๋อ น่าอร่อยมากเลยพี่น้องจ๋ากุ้งแม่น้ำ แล้วก็นี่คงจะเป็น หอย น้องจ๋าหอยแมงภู่ หอม หอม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 กินซีฟู้ดกันแต่เช้าเลยนะจ๊ะสองนางจ้ะพี่น้องจ๋ามาเด้อ นางงามอยากกินหอย อันนี้น้ำจิ้มจ้ะน้ำจิ้มจ้ะพี่น้องจ๋าโอ้ยแดด อะไรนะ อันนี้จะเป็นอะไรอีกน่าจะเป็นหอยเชลล์นะเนี่ย เดี๋ยวมาเปิดดูกันชาดาเนี่ย หอยเชลล์นะงามพี่น้องหอมหอมเขาเขาทำใส่กระทงกระเทียมด้วยนะพี่น้องจ๋านี่ดูสิเห็นไหม เนี่ยน่าทานมากพี่น้องจ๋านะ แล้วก็อะไรอีกเอ่ย นางงามก็จะลงมือแซบแล้วนะคะ พี่น้อง ชาดา กุ้งพี่น้องจ๋ากุ้ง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  นะ แล้วเอากุ้งนี้ใส่กัน ใส่กันไปเลยนะจ๊ะจะได้แบบว่า เปรี้ยวๆนิดนึง พี่น้อง พี่น้องจ๋ามาเด้อจ้า อ้าย พี่น้องอืม พี่น้องนี่เด้อจ้ากุ้ง กุ้งม้าลายพี่น้องจ๋าอุ้ยน่าอร่อยมากเลยเจ้าเบิ้งไหม แล้วก็นี่จะเป็นอ่าอะไรนะ เขาย่างย่างแบบ กรอบๆดิบๆสุกๆดิบๆพี่น้องจ๋าแล้วก็นี่จะเป็นอ่าอะไรนะ เชลพี่น้องจ๋าหอยเชลล์ขอชิมมันนะจ๊ะ อ่ะชิมสินางงามชิมสิคะเทส อุ้ย
Mm.
อือๆจักแซ่บบ่แซ่บแซ่บหลายพี่น้องอืมแล้วก็ชิมปลาหมึกดูสิจ๊ะให้นางงามชิมปลาหมึกจักตัวนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะชิมปลาหมึกสิจ๊ะนางงาม Taste ปลาหมึกสิ Yes you eat อืมแซ่บบ่คะ
แซ่บมากๆ
โอ้แซ่บมากๆนางว่ามาเด้อพี่น้องพี่น้องเด้อข่อยซิมปลาหมึกมึงเด้อเออซิมอันหอยเชลล์แล้วข่อยอยากซิมหอยเชลล์เบิ่งมันสิแซ่บบ่แซ่บพี่น้องนี่เห็นบ่ขออนุญาตใส่มือด้วยจ้ะพี่น้องหอยเชลล์จ้าพี่น้องจ้าเห็นบ่
I think this is going in bigger club.
น้องมาเด้อจ้ะอืมแซ่บเดี๋ยวมากินกันเดี๋ยวมากินกันพี่น้องจ๋าโอเค taste ซิอร่อยไหม
Mussels are nice.
เดี๋ยวขอสิเปิดน้ำจิ้มพี่น้องจ๋านี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มแบบนี้นะฮะนี่น้ำจิ้มนะฮะอืมพี่น้องหอยแมงภู่จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องจ๋าอร่อยอ่ะพี่น้องอืมหอยเชลล์พี่น้องจ๋ามาด้วยจ้าหอยเชลล์ทอดกระเทียมหรือเปล่าเนาะเนี่ยอืมพี่น้องมาด้วยจ้าแซ่บหลาย
Mm.
อืมแซ่บสุดๆเลยพี่น้องจ๋าจิ้ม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 น้ำจิ้มนะจ๊ะน้ำจิ้มข่อยมาเด้อแกะกุ้งให้นางงามก่อนนะพี่น้องอยู่วันกุ้งไหมอ่ะให้นางงาม enjoy ไปก่อนพี่น้องจ๋าเนาะ
My favorite, huh? Yes.
นั่งมากินหอยนั่งมากินหอยเชลล์หลายนั่งวะข่อยก็สิกินกุ้งนั่นแหละจ้า
Mm. So nice.
มากินปีละเทื่อไม่ได้จ้าพี่น้องไผบ่ทันได้กินข้าวเช้าข้าวแลงข้าวสวยข้าวเที่ยงพี่น้องจ๋านี่กุ้งเน้นๆจะเน้นๆอืม
Give me ice cream.
เดี๋ยวแกะกุ้งให้นางงามก่อนพี่น้องใครไม่ค่อยอยู่นะ โอ้ย I taste first นะ <laughs> น้องอืมแดดกลับมามาให้หายไปน้องแดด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 ไปไปมามาพี่น้องมากินกันจ้ะหอยแมงภู่จ้านี่หอยแมงภู่เจ้าเห็นหอยแมงภู่ข่อยบ่
My parents are gonna be jealous if they see this.
อืมหอยแมงภู่มาเด้อพี่น้องเพียเพียพี่น้องอืมเสียงนกไม่ยังมาห้อง <laughs> เสียงนกอะไรมาร้องพี่น้องจิ้มแบบนี้จ้ะอยากลองชิมปลาหมึกดูจังเลยอ่ะพี่น้องหนวดปลาหมึกหนวดเน้นๆเลยจ้ะ
In Belgium, you pay yourself stupid for this.
อืมปลาหมึกแซ่บมากพี่น้องขออนุญาตถอดแผ่นเด้อน้องจ๋าอืมมาเด้อพี่น้องน้ำจิ้มเผ็ดปลาหมึกแซ่บเวียมอันนั้นแซ่บมากเลยอ่ะปลาหมึกเนี่ยออกตะปุดปลาหมึกแซ่บๆพี่น้องมาเด้ออืมหนวดปลาหมึกแซ่บๆพี่น้องตัวตัวสุดยอด ฝนก็สิตกนี่ อากาศดีจนว่าเนาะคลิปจังซี่เด้อจ้าชิมจังหน่อยนะจ๊ะนางงามจะกินกุ้งค่ะ กุ้งสดๆดิ้นกระเดวกระเดวเลยพี่น้องจ๋าหวานจ่วยหวานจ่วยไม่หวนผมนางงามมากินหัวกุ้งพี่น้องขอฉันลองกินหัวกุ้งมันกันนะพี่น้องมาได้จ้ะนี่หัวกุ้งอืมหางกุ้งน้ำจิ้มเปรี้ยวๆเค็มๆสุดยอดก็จะเอาไข่มันออก Have eggs อะ
Yeah.
น้องมาเลยจ้าอืมจัดกันเบาๆโอ้แสบทั้งแสบทั้งแสบแต่เศร้าเลยมันนี่หอยแมงภู่แสบๆเลยชอบกินหอยแมงภู่นะอร่อยมาพี่น้องมาหัวกุ้งก็แสบไปเธอเนี่ยหัวกุ้ง
Mm, lekker. Even suck.
พี่น้องข่อยมากินหนวดปลาหมึกนางงามดูดหัวกุ้ง
It's the best.
น้องมาเด้อหนวดกุ้งหนวดปลาหมึกพี่น้องมาเด้อจ้ะนี่อืมใส่เพิ่มความหน่อยค่ะอะไรนะมันน้ำจิ้มเขาเปรี้ยวๆพี่น้องนางงามก็กินแบบว่าไม่ต้องใส่น้ำจิ้มหรอกค่ะแค่นั้นก็หรูของนางแล้วนางกินน้ำจิ้มไม่ได้เดี๋ยวนางจะท้องวิ่งอีกพี่น้องยากคอยอีกไม่ได้พี่น้องเนี่ยอืม อืม คีบเป็นอย่างนี้เลยจ้ะ เห็นปะ แซ่บ กินถูกตอนกระเทียมเมื่อกี้แซ่บมากเลย โอ้ยนางงามกินอะไรอย่างก็ หอยเชลล์พี่น้อง โอ้ยข่อยมากันอย่างก็เนี่ยแหม น้อง คำได้ก็ตัวยมากินนำกันนะจ้าพี่น้อง อืม เอากุ้งไหมเธอ มื้อนี้อุตส่าห์ฟ้ามานึกว่าฝนจะตก เบิ่งในอินเทอร์เน็ตบอกเหมือนฝนจะตกจะครึ้มๆนะ เราก็เลยทนสุ่มมาเอา โอ้ย โอ้ยว่าแล้วมันสิเหี่ย อืมเหี่ยบ่เป็นหยังเหี่ยลงกุ้ง อืม สุดยอด นางงามถามเสมอเสมอจะมาฉันจะมากินกุ้งฉันจะมากินกุ้งนางวะ ถามทุกวัน มาจากจอมเทียนมันก็ไกลนะพี่น้องเราก็ต้องนั่งรถมา นั่งรถบัสกันมา มีความสุขหลายสนุกสนาน พี่น้องกุ้งมาได้จ้ะเผาไม่ไหม้เลย อืม อืมพี่น้องมาได้จ้ะ สุดยอดเลย โอ้ย ชอบกินมากก็คือ ปลาหมึกนางงามคือบ่กินปลาหมึก You don't eat octopus อ่ะ
Mm. I do.
นะพี่น้องหอยเชลล์ พี่น้องจ๋านี่คือหอยเชลล์เด้อจ้าพี่น้องจ๋า บ่จ้า มันได้จ้าพี่น้องจ๋าอ๋อเดี๋ยวเขาจะจิ้มก่อนเด้อ จิ้มน้ำจิ้มก่อนนะจ้านี่พี่น้อง มาได้จ้า อืม อ๋อ สุดๆเบย กินอยู่นี่เลยจ้ะใครที่แบบว่า ใครหิวก็มาหาได้นะจะพามากินพี่น้องจ๋า นะ นี่ อืม ดวดลาดไปหมดเลย Good weather นะ today not too hot นะ
Oh, nice.
อากาศบ่ค่อยร้อน ฝนตก บางวันฝนตกว่าจะไปกินข้าวตลาดฝนตกพี่น้องเอ๋ย น้องจ๋ามา อุ้ยหก น้อง ยอด มานั่งในสวนสาธารณะคนกันย่างไปย่างมา กุ้งนี่สดมากเลยนะ เต้นกระดึงกระดึงเห็นตอนจะไปซื้อเนาะ สองร้อยหกสิบบาทนะ สองร้อยห้าสิบ one hundred sixty or one hundred fifty อ่ะ this shrimp อ่ะ
One sixty.
สองร้อยหกสิบบาทหาไปซื้อมาครึ่งกิโลนึงเขาไม่ได้ซื้อมาหลายมันจะกินบ่หมดน้องจ๋า มาหาข่อยเด้อข่อยสิพามาเลี้ยง มาเลี้ยงข่อยไปแม่นล่ะน้อง กุ้งจ้ะกุ้ง อืม แดดก็ออก อิ่มมาได้พี่น้อง ทำพูนแล้วอ่ะ
Yeah.
กุ้งใหญ่บ่ทันได้กินอยู่ เฮ็ดกุ้งใหญ่ให้นางงามก่อนพี่น้องจ๋า กุ้งใหญ่ให้นางงามพี่น้องจ๋า สุดยอด ปื้ยตอนกุ้งอีพ่ออีแม่ น้องจะเบิ่งตอนกุ้ง เนื้อคือเนื้อหมูเลย วิมลูกเล็กกะเล็กกะพอกเลยนะ มีดน่ะ อุ้ยเหนียว อืม แกให้นางงามลองซิมึงซื้อ อุ้ย คักแท้ พี่น้องเนื้อกุ้งคักอีหลี แซ่บบ่เธอ เนื้อกุ้งนี่มันเด็ดมาก อือหือ
Mm, fantastic.
Like a pork เลย นะ Yes crunchy อ่ะนะ
Strong uh, structure.
อืม เนื้อมันเหนียวเนื้อมันยังก็ เนื้อมันเน้นๆน่ะพี่น้องพูดผิดเนาะเนื้อมันเน้นๆน่ะ ดึงแทบจะบ่ออกแสดงว่ามันมีความแข็งแรงมากเลยกุ้งตัวนี้ มันเป็นกุ้งเพาะกายหรือเปล่าพี่น้องจ๋า <laughs> แกะนางงามก่อนนะ โอ้ย เน้นบ่คาเน้นบ่คา มากินแบบปิกนิกแบบว่าอย่างนี้พี่น้องจ๋าแบบว่าเป็นอะไรแบบว่า ไม่แพง เอ้าเธอพี่น้อง อืม เสียเป็นพิธีแล้วก็ให้นางงาม ข่อยบ่กินหลายได้อพี่น้องข่อยย่าน ข่อยอิ่มเร็ว
You take this
อืม I don't take
because I don't want the sauce.
อ่า
Lekker, lekker.
อ่า อ่า เป็นมืดๆสว่างๆเด้อบัดแดดแดดบ่เป็นใจพี่น้องอืมจับเอาเธอฉันก็อยู่แล้วล่ะสดๆเลยพี่น้องสดเลยจ้ะพี่น้องอืมพี่น้องจ๋ามาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้องโอ้เหลือหลายอยู่ได้กุ้งอืมไผสิกินหมดบาดฉันตายแท้ๆซื้อมาหลายมาซอยข่อยกินเด้อมาซอยนางงามกินเด้อพี่น้องจ๋านี่เนื้อกุ้งว่าแต่เนื้อปลาไม่ใช่เนื้อปลาเหมือนกับเนื้อเนื้อหมูเลยอ่ะมันแข็งนะมันแข็งแต่มันมีความนุ่มเนาะมันเน้นๆน่ะพี่น้องเนื้อกุ้งตรงบริเวณหัวมันจะอร่อยมากอืมแกะกุ้งให้นางงามก่อนพี่น้องอิ่มแล้วก็จะแกะให้นางงามบัดเฮ้โอ้ยมีไข่ด้วยอ่ะกุ้งไข่โอ้ยน้ำมูกกระไหลเอาเธอ <laughs> คุณคะคนหัวกุ้งนะคะสุดยอดโอ้ยขอสิกลับมาอยู่เมืองไทยไหมจังสิพี่น้องเน้นๆและให้นางงามเห็นบ่ กินนะเธอ พี่น้องดูกุ้งมันเหมือนกับกุ้งใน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 รายการอะไรนะ อ่าเหมือนเหมือนในในในมือโทรศัพท์เอ่อเหมือนเหมือนในขนมนะเนาะข้าวเกรียบกุ้งอะไรเงี้ยเขาจะเป็นตัวแบบ เนี่ยพี่น้อง มันจะเป็นข้าวเกรียบกุ้งแบบเนี้ยพี่น้อง แกะให้ดูเนื้อกันเน้นๆเลยนะพี่น้องนะ อุ้ยมีไข่ด้วยเห็นไหม น้อง อืมไข่เต็มท้องเลย อืม อิ่มแล้วไป ถ้าทางจะอิ่มแล้วนะพี่น้องจ๋า เริ่มสิสโลลีแล้ว <coughs> กุ้งน่ารักมากเห็นไหม น้อง แดดออกพี่น้องจ๋าโอ้ยขี้มูกไหล หัวกุ้ง นี่ก็หัวกุ้ง มีแต่หัวกุ้งพี่น้อง มาเด้อจ้า เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเพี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 ย เพียพี่น้อง ตัวตัวเน้นๆเลยค่ะน้องจ๋า อืม ไม่ไหวแล้วพี่น้อง ไม่ไหวแล้วจ้ะ กินไม่ไหวแล้วหมดแล้ว เหลือนี่บักหลายให้นางงามจัดการนางงามเป็นคนชอบกินพี่น้องจ๋า หันมาคลิปพามากินสิก็เยี่ยมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยจ้ะพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่บอกต่อเด้อแล้วก็เขียนคอมเมนต์ในช่องด้านล่างสิติสิติงมากินบ่สุภาพขออภัยด้วยจ้ะเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห่งทุกท่านนะจ๊ะ ไปแล้วสวัสดีจ้ะบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> คนไม่ยังอยากไปยังมาก ไปแล้ว